สวัสดีค่ะสวัสดี FC ช่องเดือนสกาวเดือนพารวยนะคะวันนี้เดือนสกาวก็จะมาตามตัวเลขให้กับคนเขมราฐนะคะเนาะ เลขติด บนล่าง งวดที่19งวดนี้งวดที่20นะคะไม่มี3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกนะคะ ก็เข้าไปที่6นะคะ เลขออก4 4 6 4 4นะคะก็ เข้าไปที่6นะคะก็ถือว่าเลขติด10งวดที่19เนาะวันนี้เดือนสกาวก็จะมาตามตัวเลขให้ นะคะ ต่อกันงวดกันไปเลย นะคะเพราะว่า คนเขมราฐโทรมาแล้วนะคะ มาตามต่อกันเลยนะฮะเลขเด็ดๆมาเรามาลองดูว่าเราจะจับคู่กันเข้าหรือเปล่า นะเดือนสกาวลองจับคู่กับ คนเขมราฐเนี่ยก็ถือว่า เข้านะฮะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นได้งวดที่แล้ว
งวดที่แล้วไปเฝ้าหลานโรงพยาบาลเจเดือนเอ้ยไปโรคเลขเลย
ค่ะ
เฝ้าหลาน3 คืนแล้วนอนอยู่โรงพยาบาล3 คืน
เป็นยังไงเนี่ยล่ะ
ก็ ดีขึ้นมาแน่
ค่ะ
หน่อยหนึงกับไข้ก็ งวดก้อนอยู่งวดก้อนไปนั่น โรคแง่งเป็นไข้หวัดใหญ่นะเจเดือน
อ๋อค่ะ
เด็กน้อยเด็กน้อยครับ5-6 ปีนี่แหละ
โอ
หลาน้
ค่ะ
เป็นแห้งแน่อยู่
ค่ะ ไ
เอาน้ำบดเลย
ข่ร้ายแล้วคนช่วงนี้เป็นติดเชื้อร้ายเลือดไข้หวัดว่าแต่ไข้หวัดละเป็นโลด
อากาศก็เปลี่ยนน้ำนะ
ค่ะ
ผมมาหอดก็พอดีแหละมาอาบน้ำมายังพอดีแหละ
<laughs>
<laughs> มาครับเนี่ยวันนี้
ค่ะ ค่ะ หายไวๆหายไวๆงวดนี้งวดที่20เนาะ
ครับผม ครับงวดนี้ งวดที่20
แต่ว่าเฮาก็คุยกันอยู่ที่ว่าเอาเลขหนูไปจับใส่เนาะ
โอเคเดือนนี้เป็นไหนคือบ่อนจับใส่ในจิต
บ่ โอ
มันก็เกิดขึ้นอ่ะ
้ ยจักสิไปจับใส่เนี่ยทำงานจนว่าจักสิซื้อตัวใดซื้อซะบัดนี้บ่ถูกซ้ำ
ถ้าจังได้ผมให้ไปก็ไปจับใส่ผมแน่
แม่นอยู่งวดนี้ล่ะงวดนี้เฮาลองจับเบิ่งกันนะเพื่อกับกันลืม
ครับของผมมันบอด อินพาราผมนี่ผมจับใส่แล้วผมเจ็ดเหรียญผมก็คืนอยู่มันยากหลายอย่างหลายแนวนะ
แม่นแม่นคือเฮายากล่ะดวงเฮาทันได้เปิด
ครับครับแม่นแม่นแม่น
ก็คืองวดที่แล้วหนูก็บอกเจ้าเนาะงวดมันออก202เนาะ กับอันนั้นมันก็เฮาจับคู่กันมันก็ถูก
แม่น อีกสองงวดเดี๋ยวงวดนี่ก็แปดกับสี่แล้วเจ็ดเหรียญแม่นบ่
แม่นก็ว่าใส่อัน87 85 86บัดนี้ก็47 45 46ซึ่งเนาะเลขเนาะ
นั่นแหละเป็นไรเนี่ย แต่โอ้ผมก็เสียดายอยู่
เนาะแม่นเสียดายอยู่แหล้วแต่ว่ารอบนี้คันเฮาจับคู่นี่ถือว่าได้สองงวดผ่านแล้วอ่ะมางวดนี้บัดนี้
ครับ ว่าขั้นจับในสองงวดแล้วมันกี่เดือนเนาะ
แม่นแม่นแม่น จับ
ลองมางวดที่สาม
เฮาลองมึงงวดนี้ว่าเฮาจับเลยเนาะ
ครับครับลองเบิ่ง
เนาะเขาบ่เขาจังอีกจังว่ากันให้มันเห็นแนวให้เห็นตัวเลขนำอะนะ เฮาสิพอดียามเวลาหนูอั่นทวนเลขหนูก็สิได้มาเบิ่งเอ้า
ครับ
เพิ่นจับคู่ให้เขาก็เลขเฮาพอดีตัวนี้ก็สิดีคิดพ้อพอดีนะแหม
แย่
เพราะว่ามันที่เฮาคิดไปหลายตัวแล้วมันฮอดมือมาจักสิเอาตัวใดบาดนี่ลืมซ้ำลืมคุยกันแล้วลืมซ้ำ
โอ้ครับผมลงผมบ่ครับผมมีในนี่ผมมาซื้อเลยนะผมมาไม่ซื้อผมมาซื้อเลยแล้วตัดออกไปเลยแล้วตัดทิ้งมัดเลย
<laughs> ค่ะ
ครับ ว่ามันก็เดินมาตลอดเนาะ
อ่ะ ค่ะแม่นค่ะบนล่างเลยเนาะ
ครับครับแบบเก่าครับแบบเก่า
ค่ะ
มีบนล่าง
ค่ะ
ว่าที่20งวดนี้
ป๊าดงวดที่20เนาะ
ครับ
เขาไปซัก
ภาวนาภาวนาขออย่าให้มันแตกเลยเขาไปตลอดปีผมว่า
เนาะแม่นอยู่
ครับ
สูตรหนูก็จะพึ่งจะแตกเด้ออย่าพึ่งแตกเด้อคือกันเด้อโดนคือกัน
ให้แต่จับพุทธโดนจีเหรียญเนาะ
ดู เนาะให้
ครับเมีย
อย่าฟ้าวหลุดคือกัน
ครับ อ้าวงวดนี้
ได้ยิน ค่ะ
ติด109
โอ้เลขคือกันเลย109
109
เขากับอันคนเพชรบูรณ์พอดีนี่พากันคุยกันอยู่เรื่องนี้ล่ะ
ครับเพิ่นหายตัวไหนมาจีเดียว
ให้901นี่แหล้วสองสูตรกับเขาสองสูตรไหม
โอ้ชนกันเลยเดี๋ยวเนาะ
ชนสองสูตรเลยที่เพิ่นเฮ็ดไว้นี่แหม
ครับของเพิ่นนั่นของเพิ่นเป็นสิบุญเขามาหลายเติบบ่ครับ
เขาเมื่อน่ะเขาแต่ว่ามันจับคู่บ่ถูกมันเฮ็ดเราเฮ็ดเป็นแบบเลขติดนะ
โอ้ครับครับ
เราเฮ็ดแบบติดเลขตัวประกอบสองชุดแล้วก็ตัวเอ็น เลขตัวเด่นน่ะ
ครับ
ก็คือชุดประกอบมันสิแล้วมันตัดออกมันเฮ็ดมันสามอันตัวประกอบนะ
แสดงว่ามันตัวเดียวกันได้จีเดียวนี่เนาะ
แม่นแม่นบัดนี้หนูสิจับใส่ของหนูมันก็บ่ได้มันเป็นเลขดับบัดนี้61ก็ดับ แต่ว่า 60นี่ได้แน่นอน60นี่ได้69ก็บ่ผ่าน
เลข ของเจเดือนในตัวไหนของเจเดือนก่อน
ได้เก้ากับหกแต่ว่าหนูฟันไปที่หกตอนนี้
โอ้
แต่ว่าหนูว่าเก้าเก้าน่ะมันจะเป็นอัน เลขดับ
มันดับบ่ได้ดอกเจเดือนเก่าน่ะ
แม่นแต่ว่าซึ่งจริงๆแล้วของหนูเอาไปเลขดับแต่ว่าก็สามารถมาได้คือเก่า
ครับ
คันมันจะเป็นเก้าจะเป็น9 91 90 99
<laughs> แต่เก่านี่ผมมันสำคัญคือสิบ่ดับหรอกผมว่า
เก้าเก้าเนาะ99อาจจะมางวดนี้ก็ได้เด้
ครับแม่นเลขมันออกไปแปลกไหนสองงวดได้เจเดือนสังเกตบ่เด้อ
เนาะแม่นอยู่ดอกเห็นบ่
เห็นบ่446ข้างบนใครตัวมันออก 44ตัวเดียวกันเลยนั่นน่ะ
<laughs> เนาะคือบ่ออก4 3ตัวไปโลด
แม่นมันเคยเฮ็ดอยู่ข้างล่างตัวเดียวกันนั่นน่ะ
<laughs> ค่ะแม่นแม่นแม่นตอนช่วง40น่ะเนาะ40 บน
เลขออกมาแปลกๆเด้มันเป็นจังได๋แหละ
ค่ะ
เป๋าเนี่ยบ่สมควรสิมาดูปานนี้นะ
แม่นแม่นแม่น
มันก็สิคนสิบ่ซื้อเลยล่ะ
มันคิดว่าคนที่บ่ซื้ออยู่แล้วนะกินหัวเฮาคักเลยรอบนี้จนแบบโอ้ อุกอังอยู่คือกันจับคู่จับคู่แล้วบ่
ก็จับบ่จับหรอกครับแต่เอาแบบคิดเจเดือนเมาหั่นล่ะ
เอาไหน
ท่านสิจับของเจเดือนก็จับให้ FC เพิ่นโลดครับ
เนาะแม่นอยู่เพราะว่าหนูสิได้จำได้นะ
แม่นแม่นผมบ่จับอะนะ
อ๋อตัวสิ
ท่านจับไปบ่ถือจักเทื่อของผมน่ะ
เอาลองเบิ่งงวดที่ 3
ครับ อยากลองเบิ่งให้
9 91 90 99
FC ครับ
สิซื้อซ้ำนี่ล่ะแล้วก็6เนาะ61 60 69ผู้ใดดับ
90เป็นไดได้จีเดือน
ฮะ
90ก็มีเป็นไดเด้
แม่นอยู่อาจจะมานำกันก็ได้
ครับ เพราะว่าของเจเดือนมันเก่ามันติดศูนย์ของผมสินะ
แม่นแม่นแม่นเจ้าใดก็มาศูนย์นี่เดี๋ยวนี้เจ้าใดก็มาศูนย์นี่ตอนนี้
ได้ แต่ว่ากับท่านเจเดือนกับจับ FC เพิ่นก็จับของใจเจเดือนนั่นล่ะมันก็เข้าอยู่เนาะ
แม่นแม่นมันเข้าแหม
ครับ
หนูก็เลยว่าบ่อยากจะให้พลาดนะมาเบิ่งคันมาเบิ่งนำก้นแล้วก็สิเอ้า มันเข้ากับเป็นคนเขมราฐมันเข้ามา3 2 3งวดแล้วตัวนี้เฮาสิถ่ายอิหยังมาหั่นดอกเบิ่งลองงวดนี้เด้อมันสิเป็นจั่งใดจับคู่ ดู
คันจับกูแต่สมมติว่าจับแต่หกเนาะเจเดือนเนาะ
แม่หนูคิดอยู่ดิ
ก็
หนูคิดอยู่ดิ
มันต้นกันแล้ว
แม่น
ยังแต่หกตัวเดียวคือ6 9 6 0 6 1
ค่ะแม่นค่ะ
ตอนเก่ามันส้นน่ะเด้
แม่นแม่นก็คือเก่าๆเลยตัวกันนะคือแบบ
ครับการหนึ่งมีแต่เก่าๆ
แต่ก็บ่แน่เดะมันยังออกเนาะเก่าๆออกสองรอบแล้วเดะ
แม่นแม่นมันออกแปลกๆยังวะ
แต่44ป๊าดจักปีแล้วเนาะ จักปีแล้วแต่ว่าเคยถูกอยู่เลขสามตัวน่ะ446โดนแล้วล่ะ
ครับ
บ่ใหม่คือใหม่แต่ว่าไอ้44นี่แหล้วโดนจนแบบแต่หนูน้อยเท่าใหญ่เนาะ
คันออกออกเป๋าเนี่ยนี่เลขติดแต่ละคนนี่มันอยากออกอยากแปลกๆแนวนี่มันบ่จะเข้ากันออกเป๋าเนี่ยนี่เดียว
แม่นแม่น
มันออกปืนผมว่าคันออกเป๋าผมย่านอยู่คิดยากนะ
แม่นอีหลีแม่นแม่นเทิงคำนวณยากพร้อมเด้
แม่นเลขเป๋านี่มึงใช้คำนวณคอยสิซื้อดอก
แม่น งวดนี้แฮ่งสัญจรบัดนี้เราต้องคอยระวังล่ะบัดนี้แฮ่งคอยระวังอาจสิซื้อส่ำนี้ก็ได้
อันเพิ่นว่าข่าวว่าสัญจรมันแม่นอีบ่เจเดือน
หนูก็ยังบ่รู้ว่าสัญจรอยู่ทางใดได้ยินแต่เพิ่นเว้าสัญจรสัญจรจักสัญจรอยู่ไส
ครับได้ยินข่าวว่าอยู่
เนาะผู้ใด FC เฮารู้ก็คอมเมนต์ได้เด้อว่าสัญจรอยู่จังหวัดใดเราสิได้ไปเบิ่งตารางถูก
สัญจร ระวังเด้อสัญจรนั่นมันเป็น เลขเป๋าเด้อ
99ติ
เป็นตัวเก่าเด้อ
9944อีกติ อย่าจื้อติ อาจสิหักอาจสิยก อันนั้นไปก็ได้ติยกอันออกแต่นั้นไปติบ่เฮ็ดบ่นั่นไม่ล็อกไม่ติ
แม่น
สลับเอาอยู่ในหันโลดติ
อยู่ในที่คุณตัวมันออกแล้วนี่ล่ะ
หกตัวเนี่ยมันต้องได้ตัวใดตัวหนึ่งติ
ครับโดยได้สามตัวท้ายก่อนนะผมว่า
เนาะ ฮะ
สามตัวท้าย446นี่ล่ะผมว่าขึ้นเจ็ด
เนาะมันต้องอยู่ตัวใดตัวหนึ่งแหละงวดที่แล้วหนูก็คิดถึงอยู่หกมันต้องอยู่ตัวหนึ่งบัดนี้มีบักสี่คือบ่ของเจ้าของไปใส่ ก็ว่ามันก็มันดับว่ามันโอ๊ยจักอิหยังดอกมันบ่มัก มันบ่มัก
ผมคือกันแล้วกันเหล็กเบาผมบ่เอาเลยแหละ
คันบ่มักก็ ดันใครอยู่มันนั่นบ่มักรอบหน้าบ่มักเขาก็ซื้อแล้วล่ะสงสัยสิเป็นเช่นนั้นล่ะเนาะ
แต่ว่าพยายามมันคันบ่มีในสามตัวนี่ คือบ่อยากให้ซื้อบ่ได้นะเจเดือนผมก็มั่นใจแน่อยู่ดอกงวดนี้ก็ได้คือเก่า
เนาะ ค่ะ นี่
มั่นใจคือเก่า
หนูก็ยังมั่นใจสันเฮาจับประกบคู่ได้หกคู่นี่ ถือรถ
ครับก็ลอง ประกบคู่ให้ FC เพิ่นเบิ่ง
เนาะแม่นอยู่ประกบให้ FC เบิ่ง91 90 99 60 61 69นี่ล่ะ
มันก็บ่หลายตัวดอกครับที่เสียงมันจังผมก็บ่หกตัวเนาะ
ก็หกตัวคือกัน แม่นอยู่
มันก็บ่ได้
ลังแต่ว่าคันแต่ว่าแต่ละรอบก็บ่รู้ว่าหนูสิเฮ็ดตกเลยตัวเดียวกันบ่จังซี้นะ
ครับ
แล้วแต่งวดแล้วแต่งวดอันนี้มันก็เฮ็ดได้คนละตัวแหล้วเนาะเลขมันเป็นจั่งซี้ ถ้าเลขมันงามอีหลีมันสิเฮ็ดตกลงมาตัวเดียวคือบ่ได้คิดหยังหลายเลยใส่ตัวเดียวประกบคู่กับสามตัวนี้ก็ถูกแล้ว
แม่น
ลางเที่ยมันก็ได้อยู่เลขตัวหนึ่งตกตัวเดียวกัน
คันบ่มีในสามตัวนี่มันโอกาสถูกยากอยู่ได้เจเดือนนี่
แม่นบ่
ไม่มีสามตัวนี่ผมเห็นมานี่มันเข้ามานี่หลายงวดแล้วเนาะมันก็มีในสามตัวผมตัดติ่มตัดกินตัดติ่มไปเลย
ค่ะ
ปีของผมผมซื่อๆนะ
ค่ะ
มีงวดนี่นะผมบ่ได้ลง
ค่ะ
ครับ
เอาลองเบิ่งเฮางวดนี้เนาะมัน
ครับ ให้ FC มันมาสู่มาคือเก่าของเจเดือนมาคือเก่าแล้วครับ
สาธุให้ถูกเด้องวดนี้เฮาจับคู่ประกบล่ะ
สาธุครับผมตัวเลขมันอยู่คู่กันตลอดไปเด้อ
เนาะแม่นอยู่ค่ะ
ให้ FC เพิ่นได้
ค่ะค่ะ
ผู้คนหมานำนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมโชคมานำรวยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะเลขนี่นะคะเลขบนล่างงวดที่20อันนี้คืองวดที่19นะคะถ้าไม่มีใน3ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกของคนเขมราฐ109นะคะอันนี้ก็เดือนสกาวจับคู่เอาอีกเนาะเผื่อเดือนสกาวจะได้ลืม FC จะได้ เห็นด้วยนะคะก็มีประมาณนี้ เอาตามนี้ก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวกับเดือนพารวยก็จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ